โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
ต่อไป guild war ค่ะ
หา guild war คือ
ขโมยไข่
นี่โซล่าของเราไข่อยู่นี่
โอเคทุกคนตามมาไข่ของทีมเราอยู่ตรงนี้ช่วยกันปกป้องตามมา
แล้วไข่มันรูปร่างยังไงยังไม่รู้เลย
มันคือไข่ มันก็เป็นไข่แหละมันก็คือไข่
ไข่
ไม่ได้เห็นเกสอยู่เฉย
ๆอยู่ไหนครับ
มันคือไข่มดแดง
เห็นเกส
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ๆวิ่งอยู่กับที่
เกสวิ่งแต่ว่าอยู่กับที่
ตามมาตามมาตามมาอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดอะไร
ปิดซ่อนไว้
แล้วทีเขาจะแอบดูเปล่า
นี่โซล่าของบนนู่น
ไหนไหนอยู่ไหนไหน
นี่นี่ใครอ่ะ
นี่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 
เขาเอง
อินดี้
ไหนอ่ะ
ระวังระวังไข่ปลอมได้ไหมครับ
ฮะ
อ๋อไหนไหนไหน
ปลอมต้องวางปลอมต้อง
เดี๋ยวแมวนี่ใครอ่ะแมวเนี่ย
เขาเขา
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
สายสืบสายสืบสายสืบ
ไปแปลงเป็นโซล่า
เขาบอกว่าเขาไง
อ๋อ
แปลงเป็นโซล่าเฉย
เขาก็ตุกเหมือนกันงงเหมือนกัน
กระตุกกันค่ะ
ใช่
กูจะไปไหน
มาไข่ของเรา
กูจะไปไหน
เราจะต้องปกป้องไข่ของเราไว้ให้ดี
คุณดิว เย้ไปไปไป แป เฮ้ยจะยิงอ๋อ เครื่องบินเขา
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เขาจะขึ้นนะทำไมทำร้ายเขาอย่างนั้นมองพี่เกต
เอาใหม่ไปเล่นเครื่องเล่นใหม่ดิคุณครู
เดี๋ยวนะ
โอเคผม
น่ารัก
น่ารักน่ารักจังเลย
อ๋ออ๋อ เฮ้ยมันล่วง เร็วซาม
เอาโอเคคราวนี้เนี่ยวอลเลย
ไป
ได้
อ๋อ
หนึ่งสองสามรุยมาเอาอาวุธกันยัง
เอาเรียบร้อยแล้ว
พร้อมก็พอ
เราต้องปลอมแปลงร่างเป็นสัตว์แม่งเดี๋ยวไม่ต้องเอาไม่ต้องแปลงร่าง
ห้ามแปลงห้ามแปลง
โอเคเราจะแปลงกันแล้ว
จะแปลงร่างทำไมมันไม่มีอะไรให้หลบเลยเนี่ยเหินฟ้า โย
โอเคเดี๋ยวทำเซตแป๊บนึง
มาเลยพวกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบุกบ้านแล้วมีคนบุกบ้านแล้ว
กำลังไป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 โอ้โหขี่คนมา เอาเอายังไงยังไงเอนเดอร์
เอนเดอร์เรียบร้อยไปแล้ว
เอาเฮ้ย
เอา เอาพี่กิตอยู่ไหน
พี่กิตบุกบ้านพี่กิตบุกบ้านพี่กิตอยู่บ้านบุกแล้ว
ยังไงยังไงเอเดอร์อยู่ตรงนั้นเอเดอร์อยู่ตรงนั้นเอเดอร์อยู่ตรงนั้น ยิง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 
ไปล็อกไปล็อกไม่มีวัน
ดาเบเซียดาเบเซียดาเบเซียนี่ไลท์ออฟดาเบส มาดิมาดิมาดิ
ไหนวะ
มาดิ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 เอ้ยกูตาย
เกรู้แล้วว่าไข่บ้านนู้นอยู่ตรงไหนทุกคน
ทุกคน
ป้องกันไข่ไว้
ทุกคน
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเขาเอาไข่ไปแล้ว
ทุกคน
ไข่แล้ว
เรียบร้อยแล้วโซล่ามันไปไหน
ไก่สีเขียว
ไหนไหนไหน
เฮ้ยนิวคูเอาไข่ไปแล้วนิวคูไข่ไปแล้ว
ไอ้ต่อ
เอาไข่ไปไว้ที่ถัง
เอนเดอร์เอนเดอร์เหรอบวกครับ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 เออทำไมมันไม่โดนเอนเดอร์วะ
ได้ไข่แล้ว
นี่ไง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 
ใครได้ไข่ก่อนกันเมื่อกี้
เรา
เขา
เขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสายบวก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 
พี่ไม่ได้หรอกเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตบหัวแตกเดี๋ยวมาเล่าแล้ว
เออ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 
อย่าซ่าอย่าซ่าอย่าซ่า
ไหนนรกไหนนรก
ไข่อยู่ไหนไข่ของเราอยู่
ไข่อยู่ในกล่องผมแล้วข้างบนเรียบร้อย
อ้าวเย้เรียบร้อยเย้
เย้ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะไม่แฟร์
กล่องนู้นกล่องนู้น
เอาไข่เลือกใครสักคนในทีมนี้อ่าเลือกเลือกเลือกยกเป็นหัวหน้าทีมยกเป็นหัวหน้าทีม
เอานิ้วโป้งมา
อะใครนะ
คุณเดียวไม่คุณเดียว
เดี๋ยวนะแพ้เป็นอะไร
มาพี่กิตมาผมซ่อน
แพ้เป็นตุ๊ดแพ้เป็นตุ๊ด
และนี่ผมอุตส่าห์ทำชนะเพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ
ผมอุตส่าห์เป็นคนชนะเป็นพระราชาผู้ชนะเอาไข่มาไม่ชนะแล้วก็โดนไปอีกทีมหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทีมพี่กิตชนะไอ้ถ้าทีมพี่กิตแพ้นี่ครูไม่โดนลงโทษคนเดียวไงแต่นี่ครูไม่ช่วย
กิตพี่กิตเอาไข่มา
โอเค
ซ่อนเอง
เดี๋ยวไข่ไข่ไข่สีอะไรบ้างเราจะได้จำได้
อ้าว
ไข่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 สีอะไรอ่ะ
ของเราสีเขียว
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วโทษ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 เกือบตายแล้วไงพี่เกต
ไปละไปละไปละ
เอ๊ะพร้อมยังทุกคน
เย้
พร้อมแล้วพร้อม
ไข่ฝั่งเกสสีอะไรสีแดงปะ
สีแดงสีแดง
พร้อมเลยเหรอ
เฮ้ยเราเปลี่ยนที่ซ่อนแล้วนะเกต
โอเค
ตรงนี้นี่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 
ของเราไข่เขียว
ได้เลย
มีใครมาขโมยได้หรอ
เริ่มเหรอ
เริ่มยัง
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
พี่นิว
มาบวกทีพี่บอ
จ๋า
นิวเปิดกล่องระวังด้วยนะพี่
ฮะทำไมอ่ะ
บางอันมันเป็นกับดักนะ
มีด้วยเหรอ
มันจะเป็นแบบเปิดกล่องแล้วระเบิดอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ใส่ไว้
จะดีเลย
กล่องนั้นระเบิดเลยเหรอโหดเลย
ถอยไปถอยไปอะไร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 ดับบูเหรอดับบูเหรอดับบูดับเบสเหรอ
เราเราเป็นดิจิตอล
มาเลยมาเลยมาเลยดูมาเลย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 เอ้ยทำไมตีเอนเดอร์มันไม่ตายวะ
ขึ้นไปขึ้นไปไข่อยู่ข้างบน
ตีมัน
เออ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 
มีปลอมตัวด้วย
มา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 นี่นี่เออเออเออ
เกตเกตเอาเอาเตียงคนนั้นก่อนไหม
อ้าว
มันไม่มี
ไม่ทันแล้ว
โอเคเตียง
ไม่อยากจะโทษใครหรอกนะแต่ว่า
อ้าวแล้วนิวคง
ฮะผมยังไม่
นี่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 มาหนีไปไหนหนีไปไหน
ทำไมเราวิ่งไม่ได้ออก
หนีไปไหนเกฮะกาเทจะเอ๋จะเอ๋ไปไหนไปไหนไปไหนฮะ มองคุณเดียวตีตีตี
ผมบอกแล้วว่าผมเกิดที่บ้านคุณ
อ้าว
ให้ผมนอนก่อนไหม
คุณเดียวนี่เอาโทษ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 
ไข่ว่านู้นสีอะไรไข่ว่านู้นสีอะไรสี
แดงปะ
พี่เกตอะไรเนี่ยกลับกลับบ้านไปเลย
ทีมทีมนู้นสีแดง
หา
เดี๋ยวยังไม่
แน่นอน
แล้วขโมยไข่เขียวมาทำไมเนี่ย
วับดูดิดูที่บ้าน
โอ้ยขโมยไข่เขียวมา
เอาคุณกิจจะขโมยไข่ตัวเองทำไม
ไม่เห็นน่ะ
หายดีหายดี
ใครอยู่ไหน
ไม่เห็น
ระเบิดอะไรอ่ะ
ตายตายคุณวับตายตาย
โดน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 
อ๋อ
เอากำ
กับดักสำเร็จผลพี่เกตพี่เกตอยู่แถวบ้านเรา
โอ้ยโอ้โหใครตีหลังเนี่ย
คือกิบปุริยิงหลัง
คุณกิมปุริมายิงผมทำไม
เอ้าเป็นคุณวับโดนฆ่าโดยเอนเดอร์นะ
ไม่มันโดน
เฮ้ย
ไอ้ดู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 ตายไอ้ดูไอ้ดูกาเบเซียไอ้ดูไอ้ดูดีไงไอ้ดูไอ้ดู
คนลมยิง
อ่า
ไอ้ลิงโบ้
คุณเดียวคุณเดียวจองศาลาได้เลยจองวัดได้เลยเอาเฮ้ยเอื้อเอื้อเอากระสุน reload เสร็จโจรนี่ครับแต่แลลงลาวาไปเรียบร้อยเย้
ไม่ดูนะไม่ดูนะไม่ยอมไม่ยอมดูหน้าพี่
นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิมาดิเอาเอาเฮ้ยเอาโทษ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 ลุงครับ
ว่าเขาเอาอะไรตีทำไมมันตีแรงแรง
ต้นตีนเลยไงวะเอาเขาเอาเขาตบ
มาเลยเจ้าพวกโง่ต่อให้สองแต่กูไปแล้ว
ตาย
ขโมยของขโมยของกลับก่อน
โอ๊ย
แต่เอ๋
อะไรวะเนี่ยคุงไม่เราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาว่ะ
ฮัลโหลใครยิงฮัลโหล
เออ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 
อะไรขโมยไข่กลับมา
อ่ะอ่ะไข่ไข่เอื้อ
ก็เป็นดิจิตอลคุณครู
นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิรอบนี้ไม่ปล่อยให้พลาด
ราคา
เจ้าของเจ้าของ
เขา เขาเริ่มหมดจะหมดแล้วเนี่ย
เออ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 
ไข่ไม่รอดอยู่ในกิ๊บเหรอ
อะไรมา
นี่ไงนี่ไง มามามาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
มาใคร
เดี๋ยวก่อนนะทำไมหลังบ้าน
อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทีทีระเบิดขนาดนั้นวะ
อ๋อกับดักผมไง
อ๋อ
ก็ตุ้มตามไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ใช่มาเดินไม่ใช่มาเดินเข้าไปในกับดักเอนเดอร์นะ
เอือไม่รู้เลยว่าใครตัวเองไหน
ไม่บ้านพังหมดแล้ว
กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดใส่แมว
เย่
แมวเป็นลมแมวเป็นลมเนี่ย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 
อะไรวะน่ะ
อ่อนหัดไอ้น้อง
อ้าวคุณครูนี่หว่า
ตีผมด้วยเลือดผมลดไปเกือบครึ่ง
ตายตาย
มีทางออกเนี่ย
โอ้ยแล้วทำไมของบนพื้นมันเก็บไม่ได้วะ
หาหีบ
I hope you die in the fire
โซราเป็นเกย์อยู่ทางใจ
โซลายืนกินแล้วหยุดหายใจ
โอ้ย หนีทำไมโซล่า
โอ้ยมันตียังไงมันลดไป
วิ่งไหน
ของมันวะ
ใครมาเอาของไว้เนี่ย
ตัวนะโซล่ามอบตัว
โอ้ย
มอบตัว
โอ้ตรงนี้ไม่มีของ
โอ้ย
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
แล้วแล้วเอนเดอร์กับพี่กีดหายไปไหนเฮ้ยเอนเดอร์
ตอนเราสวัสดีเพื่อนตอนเราสวัสดี
แม่งของหายหมด
เอาเขา
ตายอยู่คนเดียวเนี่ย
บ้าน เงียบๆเลยเขาเอาโซล่าเป็นตัวล่อนี่
เออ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 
แม่งไม่มีอาวุธ
เออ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 ปอนพร ปอนพรนี่นี่นี่
เก็บของกูก็ตาย
โอ้โห
นี่ไงเออเอออ่า
ทำไมมาเยอะจัง
ที่มาของโซล่า
เอาเกือบฟาดโดนเก็บ
เก็บของ
เออเออ
โอ้ย
เฮ้ยไปเอาไข่เร็วแกว่าแกเจอแล้วว่ะทุกคน
โอ้ย
เอาไหนเอาไหน
ไปก็ตายง่ายขนาดนี้วะ
ไหนลูกวับลูกวับอยู่ไหน
เมื่อกี้พอขึ้นไปนิดเดียวมาลุมกันเลยอะแล้วแล้วต้นไม้สูงๆก็ต้นไม้สูงๆเขาเห็นแล้วเขา
เออเออเออ
ฆ่ากัน
เห็นแล้ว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 
โอ้ย
ทำไมทางทางมันหายหายไปหมดเลยวะ
เออเออ
ระเบิดใครอะ
ระเบิด
เออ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 
เอาเหนียว
ยิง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  พลทหารปาดเปื้อน
โอ้โห
อย่าวางพี่อย่าวาง
เออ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 
มามา
ไข่อยู่ที่เอนเดอร์เหรอ
โดนลุม
พอดีเลยเอนเดอร์ใช่ใช่ไข่น่าจะอยู่ที่เอนเดอร์
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอนเดอร์ไปไว้ไหนเมื่อกี้ตายตรงที่มันก่อนเลย
ยิงดิ
ไหน
ยิงดิ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปทีมคู่คนละทีม นึกว่าจะวิ่งไปช่วยเรา
ระวัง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 
กิดยาพี่กิดยา
โอเคโอเค
ตรงนี้พี่ตอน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 ในกล่องนี้พี่เรียบร้อย
เพราะท่อนนู้นมันเอาไว้ไหนวะ
จะจะด้วยพี่
บ้านหลังที่มีช่องลับของเราอยู่
อี
เขารู้เขารู้ได้ไงว่าว่าบ้านหลังไหนอ่ะ
ก็เมื่อกี้ตายตรงที่ซ่อนพอดีอ่ะ
เขารู้ทุกจุดเลยนะนี่เป็นเกียร์สร้างแมปใช่ป่ะ
ใช่
ขวาทางขวาปีขวาปีขวาระวัง
ไหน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 
ขวาพี่เกตอยู่ตรงนู้น
ไหนอยู่ตรงไหนนะ
ร้อยหลังร้อยหลัง
ตรงต้นไม้ขาวต้นไม้ขาว
รอทางซ้ายไว้ให้ด้วย
เออ
เอาคุณวอฟเอาโอเค
ไหน
ซ้ายมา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 
อุ้ยอุ้ยใครยิงอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหลังนี้เหรอหลังนี้
เฮ้ยกระสุน
หลังนั้นแหละ
เฮ้ยเออเออเออก
ระสุนหมดกระสุนหมด
เอง
เออเออโอ้โหโคตรอินดี้
คุณวอฟคุณวอฟช่วยหน่อยไข่อยู่ที่เราไข่อยู่ที่เราไข่ที่
อ้าว
ไปแล้ว
เฮ้ยคิดว่านี่อยู่ไหน
เก็บมาแล้ว
เก็บมาแล้วเอาเอากลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว
ไอ้บ้า
เอ้ย
พี่โอจะผมจะผมไม่ได้
โอ้โหเอนเดอร์มันมา
ได้ไข่ได้ไข่ขึ้นแล้วได้ไข่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยมามามาพี่กินมาเออเออ
ตันไว้พี่กิตตันไว้ตันไว้
เอ
กินลอยลอยเลยโอ้ยใคร
ไหนเนี่ย
ใครอยู่ที่พี่เกต
โอ้ยโอ้ย
เออเออ
โอ้ยโอ้ยใครไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วเว้ย
ไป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 เร็ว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 
เออ
ตายไปเร็วตลอดเลย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ลิงอยู่ไหนลิงลิงอยู่ไหน
เดี๋ยวไปฆ่าลิงไปฆ่าลิง
ลิงมันหายไปไหน
โอ้กลับบ้านแล้วเข้า
ไอ้ลิงอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ย
ลุงมันมี safe zone ตรงนี้ไม่ใช่เหรอลุง safe zone อ่ะ
นี่ไงนี่ไงพี่เกศพี่เกศแล้วแล้วแล้ววาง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 
วางเลยวางวาง
เรียบร้อย เย้
นิวคงแหลกนิวคงแหลกล่องหนเราก็ว่าอยู่
ไม่ใช่ผมไม่ได้ตี
เย้
ดูชื่อดิ
เย้
เกี่ยวอะไรผมไม่ได้ตีเลย
ไอ้ฝั่งซ่อนไข่อยู่ไหนบอกมาเลย
นิวคุงล่องหนมาหาเรา
กี
ไม่ต้องหน
นี่เราอุตส่าห์ให้โอกาสเขาทีนึงเนาะ
ใช่จะให้โอกาสเขาคว้าไว้
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสายลอยสายลอย
ไหนบอกมาเลย
ตู้หนังสือ
ไหนซ่อนไข่อยู่ไหนเนี่ย
ตัวหนังสือ
ไหนวะ
เข้าไปได้
เดี๋ยวตัวหนังสือเข้าไม่ได้เชื่อ
ขวาขวา
เกตหลบหน่อยดิ
เดี๋ยวบัง
เกตหลบหน่อย
ซ้ายซ้ายผู้ผิดผู้ผิดซ้ายซ้าย
เกตหลบสิคุณจะมองเห็นได้ไง
ไม่เห็น
เกตเกต
ไหนวะ
ตอนไงเห็นปะ เห็นป่ะเห็นป่ะ
ทุเรศที่สุดเลย ดูสิ
ไม่ยอม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสายโหดสายโหด
ที่ผมบอกว่าบ้านไข่ไม่ได้ซ่อนในบ้านพี่ก็บอกไม่ได้ซ่อนเนี่ยโกหก
พี่ไม่ได้ตอบเลยนะคะ
โกหก
แล้วใครบอกห้ามเข้าบ้าน
บ้านใช่ปะพี่บอกอย่างนี้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะดูดันดูดันดูดัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเก๊ขอสรุปคะแนนสุดท้ายนิดนึงนะคะ
อย่าต้องสรุปอีกแล้ว
ทีมของเราได้สิบสี่คะแนนนะคะส่วนทีมนู้นเนี่ยสิบเอ็ดทีมพิกิตสิบเอ็ดทีมเกสสิบสี่
เย้
เกสกิฟคุณครูวอฟนิวคุงนะคะเปิด game mode เลยค่ะเดี๋ยวทุกคนนะคะในทีมที่แพ้นะคะทีมที่แพ้ค่ะเอ่อทีมที่แพ้ค่ะมานี่ค่ะ
ทีมที่แพ้ทีมที่แพ้ ไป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 ทีมที่แพ้
โอเคค่ะทีมที่แพ้มาตรงนี้เลยค่ะทีมที่แพ้ค่ะให้เลือกป้ายยืนหลังป้ายคนละป้ายค่ะ
ป้ายคนละป้าย
เพิ่งอ่านนะคะยืนหลังป้ายเฉยๆนะคะ
ไหนไหนไหน
แล้วพี่
อันไหนอ่ะ
อ่ะคุณครูมาเล่นด้วยปะ
ไหนอะไรผมล่ะแค่ผม game mode ไม่ได้ถึงก็ต้องเล่นเลยเหรอ
เฮ้ยทีมนั้นไม่อยู่ห้าคนเนี่ยต้องให้ทีมนั้นโหวตมาคนนึงมาอยู่ฝั่งเราคนนึงดิไม่พี่กินไป
ผมขอดูผมขอดูดูเพื่อความแน่ใจ
กูขดดินอยู่นี่นะ
เอเดอร์ไปไป
อยู่ดูนี่ใช่ไหม
เออ
ว้าวอยู่ดูนี่
เอนเดอ
ร์ที่หนึ่งเถอะน้องชอบกันมากเลยนะที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โหพูดนี่ขุดรูตาม
คุณรวยคุณโซล่าคุณรวย
ไปพิกิจเร็วๆอันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
น้ำเหอะยอมแล้วยอมแล้วทีมเขาไปโอ้โหได้จะเอาพีขนาดนี้
แม่งโคตรพีค
บินไม่ได้
แต่ละคน
ลงลงมาเลย
แต่ละคนโคตรพีคลงไปลงไปคุณลงไปคุณลงไป
เกสจ๋าขอสว่างหน่อยขอสว่าง
เย้ขุด
มืดตื้อขอบคุณค่ะ
ทำไมมันมืดตื้อมืดตื้อ
โอเค
ทำไม
โอเคนะนี่คือจมลงไปตรงจุดที่ตัวเองเลือกกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ คนที่ไม่เกี่ยวที่จมนี่คือรวมด้วยใช่ไหมคะ
หมอบผมแค่เกมหมดไม่ได้เฉย
ทำไมเกมหมดไม่ได้โง่
กดทีมไม่เป็น
อ่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเกจะบอกว่า Ender Kung นะคะเป็นลิ้นไก่สั้นนะคะ
อยากกดออกแต่ เอฟ สี่ มากเลย
พี่กิต
อยากอยาก
พี่กิตเป็นอ่างเถิดเทิงนะคะ
อะไรคืออ่างเถิดเทิงอ่ะ
ตึงตึง
อะไรคืออ่างเถิดเทิงพี่ดิว
แล้ว
อะไรคืออ่างเถิดเทิง
มีเรื่องแล้ว
เปลี่ยนเมื่อกี้จะไปดูนะ
เดี๋ยวเราไม่ได้เปลี่ยนเก
เห็นแล้วนี่ทุบป้ายทิ้ง
เอ๊ะ
ตัวสอนมันไม่ใช่มันไม่เหมือนตัวเดิม
ใช่เหรอสลา
เปลี่ยนไปแล้วไงแล้วเกก็มาตีออกแล้วเปลี่ยนกลับให้แล้วไง
เนี่ยพี่กินมาเดี๋ยวผมเป็นแรงใต้
เขียนมันไม่ใช่ของเดิมเก๊
แต่บอยไม่ได้ดูป้ายไงโซล่าโกหกโซล่ายังไม่ได้ดู
เดี๋ยวมาล่อยแล้วแล้วโซลาลาบะล่อยลองเบา
โอเคค่ะพอเกตนับหนึ่งถึงห้านะคะให้เริ่มพูดภาษาที่ตัวเองเปิดป้ายได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนนึงพูดเหมือนเดิมปุ๊บเปิดใหม่เลยอ่ะโอเค
คืออ่างเถิดเทิงอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวลิ้นไก่สั้น
อ๋ออ๋อ
ลิ้นแต่เพดานแล้วก็พูดอ่ะ
นอนเลยนอนเลย
เอิงเอิงเอิง
ทำไมพี่กิตตัวจมลงไปอย่างนั้นวะ
นอนนอนนอนอับ
น้อยได้เหรอ
ผมว่าผมผมว่าผมเอาเกมวันนี้ก็ผมว่าผมเขาเนี่ย
นี่คือนี่คือพี่กิฟเขาเขาอยากเล่นด้วยใช่ไหมเหมือนนอนเนี่ย
เราอุตส่าห์จะพากเป็นสถานใต้แล้ว
เดี๋ยวเกตจะนับห้าสี่สามสองนะคะ
เอาตีกันเละตีกันเละเอา
พี่ว่าเกมเมอร์
อ้าวกำ
อะไรนะ
ไปเลยน้องเบา
สี่
สามสอง
สตาร์ท
เย้โอ้โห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 สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอวเอวเอียงอ่อน
เออตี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 ช่วยตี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 เดีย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 
เตียงพัง
เอียงเอียงพังหมดแล้ว
เตียงพังเตียงพังเอาเอ้ยโอ้ creeper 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 งานหยาบเลยงานหยาบงานหยาบ creeper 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 creeper
เตียงใหม่เตียงใหม่เตียงใหม่
เตียงใหม่เตียงใหม่สร้างสร้างสร้างเตียงสร้างเตียงสร้างเตียง
อีออนเอออยู่ไอ้ไอ้มันเอ้ยเอียงอ่อนไม่ไอ้ไอ้อัด
ไอ้ไอ้น้องเอา
ที่มอเตอร์ไกลๆไม่ได้โอเคมี creeper ได้หนึ่งตัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอาตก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 
อยู่ข้างล่าง
creeper creeper ตี creeper ให้ตี creeper ให้ อ่ะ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 โอ้โห creeper ระเบิด
มามานอนข้างนอกมาข้างนอก
ไปเลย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 พยายามเข้าพยายามเข้าทุกคนพยายามเข้าสู้สู้สู้
มานอนข้างนอก
อังวีออนเออเอยเออ
อ่ะเตียงเยอะเลยเตียงเยอะเลย
ได้
ก่อนไหม
โอเอโอเอออนเอ
อันนี้ยังร้องเยอะ
โอ้อิ่มตอนน้ำนานเลย
เออเออระเบิดระเบิดโซล่าตายงานหยาบแล้วโซล่าไป
โอ้โหพี่จิตตกน้ำ
เออ
โอ้ยกันตก
คนแก่มากกว่าวะ
แล้วนี่
เฮ้ยตาราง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 ผัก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 เออล่วงล่วงล่วง
ก็จะพูดไปกันไป
โอ้โหระเบิดระเบิดโอ้ยสุดยอดน้ำแตก
ดีโอ้ยดี
โอ้โหออนเออเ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 อ็นไอไออัดเอ้ยไอ้น่าเอส
นี่เขาลองต่อคนจริงเราเลยนี่
โคตรเก่งเลยนี่
โอ้ยไม่สนเลยนะ
ไอ้ไอ้
โอเคทุกคนขึ้นมานอนบนนี้ค่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอนเดอร์ผู้รีบ
หัวเสียวนี่เริ่มโมลมเสียจริงๆแล้วนี่
บอลอย่างเยอะ
แม่งเอ้ยซอมบี้ในน้ำโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวว่าแต่ซอมบี้เลยตัวเหี้ยไม่
ขอโทษ
โอ้ยแล้วเรามาดูกัน
ทำไม
ตีบอลอยู่
ฆ่าได้เดียวโอ้ย
โอ้ยตกเอวอะไรเนี่ย
ซอมบี้เยอะไปไหนเนี่ย
เยอะเยอะจริงเยอะจริง
ไม่รู้เรื่องเลย
ตัวร้านเหนือเหรอ
จะจับใจความจับไม่ได้เลย
เออ
สรุปอะไรกันแน่คุณจิ๊บบอกมันลิ้นไก่บ้าง
โอ้
ลิ้นไก่สั้นคน
ระเบิด
พยายามเข้าพยายามเข้าพยายามเข้าพยายาม
เนอเนอเลย
เนอเนอ
สรุปเนยเลยไก่สั้นเอาดี
เนอเนอโทรเนอ
เอาเด้อ
ๆเนย
ไก่สั้นอีกคนหนึ่งนี่ไก่สั้นมัน
เดี๋ยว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 คิดก่อนเนยมันเป็นยังไงวะ
เอ๊ะแล้วเรา
ก็พูด
เป็นอะไร
ก็พูดแบบทีนี้จี้อ่ะ
ใช่
เอนเดอร์ลิ้นไก่สั้น
อ๋อพูดแบบโยชิเหรออ๋อโอเคก็เดี๋ยวเฮ้ยคลิปคลิปเตอร์เนี่ยมันเหี้ยจริงๆเลย
เนี่ยคือคือวางกล่องอยู่นั่นเหรอ
ว่าจะเริ่มปวดหัวกับไอ้ creeper เลยอ่ะมันจะเยอะไปไหนอ่ะ ที เอ็น ที ก็เลยทำไมมันวิ่งแต่หลุมเนี่ยเดี๋ยวช่วยอ้วนด้วย
เกิดอะไรขึ้นอ๋อยังไงยังไง
โอ้ยโอ้ยเอ
ช่วยอ้วนด้วยอ้วนตกถ้าไม่เชื่ออ้วนแน่ๆเลยว่าเมื่อกี้อ้วนเจออะไร
เฮ้ยเฮ้ยท่านท่าน
แม่งเอ้ย
อยู่ไหนกัน
นั่นเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหเอนเดอร์ติดสเตย์เอนเดอร์ไปทำอะไรมา
โอ้ก็ไม่รู้
โอ้
พวกก็ไม่รู้คืออะไร
ยังไงวะเราไม่เห็นจะรู้สึกความเหนือของโซล่าเลย
ทำให้ได้เหมือน
แล้วก็ลืมแล้วว่าวิธีเนยเป็นยังไง
ก็ถึงได้บอกให้เอาอันอื่นไง
บอกแล้วว่าให้ทำใจเข้าใจไหมโซล่า
อย่างคุณครูเนี่ยเรียกเหนอ
เนี่ยระวัง
กับนมของนาย
วิธีทำลิ้นให้
ใช่ไหมภาษาปกติอ่ะ
โอ้อ้วกเอง
ต้องโดนทำโทษ
ที่ทำลิ้นให้เหนอมันเป็นยังไงเดี๋ยว
โอ้
อ๋อเงี้ยวไม่ใช่ไม่น่าใช่เดี๋ยว
เอานี่ไม่ใช่เหรอคนละคนนี่หว่าซอมบี้หรืออะไร
เดี๋ยวใครวะ
สวัสดีครับ
โอ้พูดให้ฟังอีกทีดิได้ไหม
อะอะไรนะ
เห็นไหมโซล่ามันพูดปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังอีกคู่
ไม่รู้จักพูดแบบคูโดชีจี้เลยเหรอ
ก็พูดไม่เป็น
เอาโดนระเบิดอีกแล้ว
เออน่ะโดนระเบิดอีกแล้ว
โดนระเบิด
ทำไมต้องเจอชีวิตแบบนี้เลย
คุณโซล่าผมไหม
คือกูก็ธรรมชาติอ่ะ
ทำไมมันเยอะขึ้น
อะไรอะผมเหรอ
มันเยอะขึ้น
มันเยอะขึ้นตลอดเลยเนี่ยคนวางอ่ะ
ที่แรกเขาก็โดนแบบไอ้ที่แรกเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าได้คนเอง
บอกกันไหม
โอ้มันมันมันก็มันก็ไม่ได้เลยมันก็อ้าวโอ้
จะเออบอกว่าผมเล่นแบบว่า
เออ
ภาษาอะไรวะเนี่ย
ภาษาต่างดาวเลย
โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยเอาแต่วางเพิ่มเนี่ยผมไม่ตี
มันมีมอนเตอร์มาอิวด้วย
โอ้โห
ไอ้ข้าอิว
วางเพิ่มอีกต่อไปแล้ว
เอนเดอร์ต้องโกรธโซล่าโซล่าไม่ยอมทำตามโกรธ
คุณโทล่าคุณมัน
คุณมันคุณมันทุเรศบอกไปบอกไปคุณมันทุเรศคุณมันทุเรศ
คุณทุเรศที่สุดเลย
ว่าผิดสเตแล้วเนี่ย
เอากำลังพูดออกให้เลย
เอาตีด้วยมือเปล่าได้เหรอ
อ๋อไอ้
ตีด้วยมือเปล่าช่วยได้ใช่ป่ะโอเค
ว่าอะไรว่าจะหมอ
เอาเวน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 อะไรเนี่ยทำไมมันเกิดมาเยอะจังอะสลามอ่ะแล้วมันตีออกยากด้วย
เคลียร์หน่อยช่วยกรรมการอย่าทำบู้เลย
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
หัวร้อนหมดแล้ว
เดี๋ยวเอ็นเดอร์เอ็งพูดถึงใคร
โอ้โอ้โอ้เอ็นอาร์ยูเอ็นอาร์ยู
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเลยคุณทำบื้ออะไรเนี่ยเตียนให้หมดเลย
แต่แล้วจับลิ้นยังไงมันเหนื่อยกัดลิ้นอยู่เลยเป็นแล้ว
นี่หน้าอะไรเนี่ยหน้าเบะเนี่ย
อ่ะเอาไปเคลียร์ไปไปไป
เอาพี่กิต
เออ
โอ้
อะไรอ่ะ
บอสบอสอะไรบอสอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ปลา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 
ไปหมดแล้วคนเล่าคนเลย
โอ้ย
คนเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กล่องร่วง
E N E E E มาเออเออ
E E C
โอ้โหเอาเอาช่วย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 คนละไม้คนละมือ
อ๋อ E N
E N E มาเออ
E A มือ
คนละไม้คนละมือ
เอาเอาเอามา
เออว่ะ
โอ้โหด้วย
อย่าละหนนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วดูดินี่คือแต่ละคนเข้าหาอาเบะ
เออโอ้โหเข้าหาอาเบะปากอาเบะฉีก
อาเบะอาอาโอเอลอาเบะ
อาเบะแหวง
ปากอาเบะปากอาเบะแบง
ตายแล้วเออ
โอ้สาวตั้งใจทั้งชีวิตเลยทำไมว่าคุณทำแบบนี้โคตรเสียใจเลยนี่
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สองชั่วโมง